สวัสดีครับนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสะพานที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าคือสะพานพระรามแปด เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงของ ท่าเรือวัดดาวดึงส์ครับที่จะข้ามไปยังท่าเรือพระอาทิตย์ซึ่งอยู่ฝั่งกันนู้น นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีเรือข้ามฟากแล้วทุกคนเขาจะใช้สะพานสูงซึ่งนั่นก็คือสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ซึ่งแต่ก่อนเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อน ตรงนี้จะคึกคักมากครับเพราะว่าจะเป็นการข้ามแม่น้ำ แล้วก็ นี่คือ อีกส่วนหนึ่งของวัดดาวดึงส์ซึ่งเป็น ทางข้ามฟากที่จะ ทุกคนใช้สัญจรข้ามไปฝั่งโน้นอันนี้คือทางเดินย้อนขึ้นไปทาง วัดดาวดึงส์นะครับ <coughs> เมื่อก่อนนั้นช่วงนี้จะคึกคักมากเพราะว่าผู้คนจะใช้เรือ ข้ามฟากซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้ทุกคนหันไปใช้สะพาน สถานที่แห่งนี้ซึ่งเรียกว่าสะพานยาววัดดาวดึงส์ ก็จะเงียบเหงา บ้านเรือนก็ค่อนข้าง ไปตามยุคสมัยครับซึ่งเมื่อสี่สิบกว่าปีแต่ก่อนนั้น ถึงจะเป็นสลัมแต่ก็น่าอยู่มาก ทางไปข้างหน้าอีก ประมาณ สองสาม ป้ายรถเมล์ก็จะเป็น วัดดาวดึงส์ครับซึ่งเป็นวัดที่ คุณสรพงษ์ชาตรีเคยจำวัดอยู่สมัยบวชครับผม
บอกให้มันไปนอนสิ
ตรงนี้เป็นทางยาวเลยครับทะลุไปได้หลายที่ครับ
บอกให้ไปนอนโอ้ยบอกว่าจะบอกอะไรแล้ว
ทะลุห้างพาต้าทะลุปิ่น ปิ่นเกล้าทะลุบรม
ไปนอนเลยไปนอนเลยอย่าให้น้อยมาตีเลย ไปนอน
ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ